Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งมาประจำการอยู่ที่ ID หลักอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง หลังจาก stage event เสร็จสิ้นแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมศึกการแย่งชิง หมัดไอศครีมดับเบิลนะครับผมก็ลุงได้จบอันดับ ที่1นะครับผมคือฟุกได้ที่1มาครับผมหมดรูบี้ไปอย่างเยอะเลยครับผมอ่ะ ลุงจะมารีวิวเจ้าหมัดไอศครีมดับเบิลนะครับผม หมัดไอศครีมดับเบิลเนี่ยมันมีค่าพลังเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าปกตินะครับผมสังเกตนะมันมีค่าต้าน skill เนี่ย ปกติมันจะเป็น 50% นะครับผมมันก็เลยมาอีก 4.6% นะครับผมสำหรับพลังโจมตีรวมด้วยนะฮะปกติค่าทองมันเนี่ยจะเป็น 444% นะ นี่ก็เพิ่มมาอีก 48% นะครับผมก็ ระยะเวลาที่สร้าง Ranger นี่ก็เพิ่มมาอีก 3% นะครับผมก็ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผมที่ลุงอยากได้เกียร์ที่เป็นเซตอันดับ top 10 ก็เพราะว่ามันมีระยะเวลาสร้าง cooldown ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผมเพิ่มมา อีก 3% ก็จะเป็น 33% นะครับผมลุงยังไม่มีลุงต้องการเอามาใส่ในตัวเจ้าอลิสติกิสับปะรดนะฮะเพราะว่าช่วงเทรน patch นี้นะครับผมมัน ขัดขวางการผลิตแร่มาแรงนะครับผมลุงจึงจะเอามาลดเวลาสร้าง Ranger นะครับผมกับบวกกับ เซตชุดขึ้นเวทีนี้ก็โอ้โหครับมี ลดระยะเวลาสร้าง Ranger ไปอีกนะครับผม 47.6% นะครับผมรวมกับ op ที่ 4 ด้วยแล้วก็ได้มาอีก 33% นะครับผม ก็เอามาลด cooldown Ranger นะ จาก 5.5 ลบไปอีก 4.4 นะมันก็จะเหลือ 1.1 นะครับผมเพราะฉะนั้นนะอลิสติกิของลุงเนี่ยจะใช้เวลาการปล่อยตัว Ranger 1.1 วินาทีนะครับผมสำหรับเจ้าอริติกินะครับผม นี่แหละครับผม ที่ลุงอยากได้นะฮะ ก็ เกียร์มันเนี่ยมีค่อนข้างมีความพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมันเป็นเกียร์ใส่ธาตุมืดก็จริงนะแต่เราเนี่ยสามารถเอาไปใส่ธาตุปกติก็ได้แต่จะใช้ option ที่4ไม่ได้นะครับผมส่วน option ที่4ที่ลุงจะแนะนำนะครับผมที่ควร จะเลือกนะครับผมสำหรับหมัดไอศกรีมดับเบิลนะฮะก็ พลังชีวิตคือค่าที่ติดมากับตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมใช้ได้ดีทีเดียวนะครับผมแต่สำหรับบน top เนี่ยเขาจะรีหาค่า ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผมซึ่งลุงก็รีมาแล้วครับผมรีมาจนแบบว่าหาไม่ได้นะครับผมกลับมาใช้ option ที่ 4 ที่เป็นค่า HP เหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าน้องๆ ruby ไม่เยอะหรือ คัมภีร์ไม่เยอะก็อย่าไปรีเลยนะครับผมใช้ค่าเดิมของมันดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับค่าพลังชีวิตนะครับผม เนี่ยแหละครับผมมีต้าน skill 54.6 มีพลังโจมตีรวม 488.4% แล้วก็ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะฮะ 33% นะทีนี้นะครับผม option ที่ 4 เนี่ยลุงจะมาหาค่าสูงสุดของมันนะลุงรู้สึกว่า ค่าสูงสุดของมันเนี่ยอยู่ใน Ranger Book มันจะมีเลย400 ไปนะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าลุงจะมาลองหารีหาค่าดูนะครับผมมีคัมภีร์อยู่ 439 นะก่อนอื่นนะครับผมต้องล็อก option ก่อนนะครับผมถ้าเราต้องการ option เป็นพลังชีวิตนะครับทีนี้เราก็จะมารีหาค่า400 กันนะโอ้โหจาก390ลดไป375โอ้โห โอ้ my god โอเคครับเราไปต่อครับผมโอ้โห380อยากได้ค่า400นะแล้วก็อยากรู้ว่า ใน Ranger Book อ่ะเขาให้มาค่าต่ำค่าหมายถึงค่าที่ยังไม่ตีบวก เขี้ยวมังกรไปนะครับผมมันมีค่ามาถึง155เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะได้ ถ้าเกิดเราตีบวกเขี้ยวไปแล้วเนี่ยมันจะ เลย400ไปนะครับ 400% นะเพราะฉะนั้นเราจะลองมาหาดูกันสัก 10-20 ครั้งนะครับผมมากดเปลืองคัมภีร์โอ้โห400ครับคือ400เนี่ยคือมันสุดแล้วนะครับผมว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับผมลุงจึงไม่อยากเสี่ยงที่จะรีต่อไปนะครับผมขอจบแค่400ก็พอแล้วครับผมก็ ซึ่งเป็นเกียร์ชิ้นที่ลุงภาคภูมิใจมากนะครับผมเพราะได้อันดับ1ใน Stage Event มาเป็นครั้งที่2นะครับผมตั้งแต่มีการเปิด Stage Event ออกมานะฮะ มาเดี๋ยวเราไป PVP กันดูหน่อยนะครับผมว่าเกียร์หมัดไอศครีมดับเบิลเนี่ยมันจะ เจ๋งขนาดไหนนะฮะโอ้โห เจ้าจอนมาตี2รอบเลยครับโอ้โหไอ้จอนดูเกมตั้งรับก่อนนะฮะ เจ้าจอนมาตีลุง2รอบเลยบ้าไปแล้วเดี๋ยวดูเกม ทีม ของเขาค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับเจ้าจอนนะครับผม ทีมของลุงแพ้ไปนะฮะโอ้โหครับ เรามาดูเกมตั้งรับจังหวะนี้นะโอ้โหตัวก็ออกมาเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่า ดูเหมือนว่าเนี่ยเขาจะใช้ อะไรนะ เขาจะใช้ไอเทมอมตะไปก่อนเลยนะทำไมถึงใช้ก่อนผมไม่เข้าใจนะฮะงงเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ นี่ครับเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับผมเขาใช้ตัวเจ้าเกโรโรนะฮะเป็นตัวยืนแท้งแล้วก็ใช้ตัวเจ้า เมรุโอดัสนะครับผมแล้วก็ตัว buff พลังโจมตีแล้วก็ตัว stun เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าตัวเห็ดพิษซลี่นะฮะก็จังหวะนี้นะครับผมทีมรับของลุงเนี่ยโดนบุกอย่างหนักเลยนะครับผมโอ้โห stun ถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะมีเจ้าเมริโอดัสนะครับผมแล้วก็มีเจ้าซลี่เห็ดพิษนะฮะก็เรียบร้อยนะแพ้ไปนะฮะโอ้โหอะไรกันเนี่ยก็ ลุงมีไปตีแพ้ด้วยนะครับโอ้โหแบบ อย่างเกรียนนะฮะแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ย คือ เซจิโอบันบันเนี่ยเขามาตีลุงนะลุงก็เลยตีกลับนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าอริสของเรานะครับผมว่ามันโอ้โห เจอเทพนะฮะเราจะสู้ได้หรือเปล่าไปลองดูสักหน่อยนะครับผมเลเวล L 68 เจอกับเขาคนนี้เนี่ยลุงจำเป็นต้องใช้ item นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราจะสามารถต่อสู้กับเขาได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โหอะไรกันเนี่ยเราต้องใช้ทีมไหนต่อสู้กับเขากันดีครับผมเราใช้ทีมหนึ่งนะฮะ ก็ไม่มีตัว damage รุนแรงสักเท่าไหร่แต่จะเน้นที่เจ้าคิงนะฮะเจ้าคิงก็ damage เวทค่อนข้างแรงนะแล้วก็เราจะใช้เป็นมูลหมอดูกับจระเข้นะฮะมา buff กันนะเรามาดูกันนะครับผมว่าในการตีเจ้า เทพญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ ปกติลุงตีเขานี่ต้องใช้ item ตลอดเลยนะฮะก็มีแพ้มีชนะด้วยนะฮะตาม step เลยครับผมว่า เราจะสู้ไหวหรือเปล่านี่เราต้องดูกันก่อนนะฮะเราต้องดูกันก่อนนะเกมของเราเนี่ย ดูครับดูครับ มาดูกันนะฮะจังหวะนี้ดูเจ้าอาริสติกินะครับผม 1.1 วินะฮะโอ้โห ยังไงครับเนี่ยโอ้โห <laughs> มาแล้วครับผมอ่ะ เกมยื้อเกมยื้อเกมยื้ออ่ะมายื้อก็ยื้อครับปกติลุงจะใช้ item ไปแล้วนะฮะ มาดูกันนะผมว่าจะไหวหรือเปล่านะโอ้โหแรงว่ะพัดดีกว่าฮะผมจังหวะนี้ผมชิงพัดก่อนได้เปรียบนะฮะ ชิงพัดก่อนได้เปรียบนะฮะแล้วก็ใช้ item ไปโอ้โหครับลืมดูครับกดมั่วๆไปครับเรียบร้อยแพ้แน่ๆครับ <laughs> โอ้โหครับทีมยังโหดนะครับผม แต่เล่นอย่างกากนะครับผมโอ้โหครับลุงยุทธครับจังหวะนี้เจ้าเจม โดนขัดแร่แล้วฮะจังหวะนี้ต้องหาทางที่จะฆ่าศัตรูนะเจมแบกครับโอ้โห เจมแบกจัดๆเลยฮะจังหวะนี้ ไปครับไปครับเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะฮะจังหวะนี้ ดูครับดูครับ โอ้โหซัลลี่พลังของ missile ซัลลี่นะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะ โอ้ my god น่าจะแพ้แล้วฮะจังหวะนี้ผมว่าผมจะต้องแพ้หรือเปล่านะโอ้โหนี่ครับดูครับ เอามาครับมาครับได้อยู่นะฮะจังหวะนี้ครับผมสำหรับอริสติกิ 1.1 วิของลุงฮะจังหวะนี้ครับยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เสียงแหบไปเลยทีเดียวนะครับผมเรียบร้อยนะผมก็ชนะเจ้า ซิอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยซิจิโตอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเรียกว่าคุณบานนะครับผม โอ้โหครับเมื่อกี้นะฮะเชียร์ทีมตัวเองนะครับผมจนคอแหบคอแห้งไปเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราซื้อขนนกอีกสัก5ขนนะฮะโอ้โหเห็นอริสติกิ 1.1 วิไหมครับ โอ้โหถือว่าพลิกเกมได้เลยนะครับผมอริสติกิกับเจ้า เจมืดเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมฮะก็จากที่เราแบบ เกือบจะโดนดันกลับได้แล้วนะครับเราก็โอ้โห คุณสีพัฒน์เนี่ยเขามาแจกคะแนนลุงบ่อยนะลุงก็แจกกลับหน่อยก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ต้องรีเยอะนะครับผม โอเคครับผม โอเคก็แจกไปนะฮะแจกไปครับผม มาฮะทีนี้เราก็ไปกันต่อนะรีกันต่อนะฮะ โอ้โห <laughs> เจอแต่เพื่อนนะโอ้ขอข้ามหน่อยนะเผื่อจะได้ตีให้ สมาชิกของเราได้ดูนะครับให้เพื่อนๆผู้รับชมน้องๆที่รับชมแล้วก็ติดตามได้ดูกันนะฮะโอเคครับเราไปกันต่อนะเมื่อกี้ไม่มีตัวบินแล้วก็ใช้ตัวของเราไปได้ตามปกติเลยนะครับผมโอเคมา โอ้โหโอ้โหครับเป็นไงครับอาริส1วิอาริส1วิอย่างเกียร์นะครับผมโอ้โหจะสู้ได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้กดยิกยิกกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหโอ้โห ก็มาดิครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครบอกว่าบ่าวเจ้าบ่าวชุดดำหรือเจ้าบ่าวไฟเนี่ย เจ้าบ่าวไฟเนี่ยไม่เก่งแต่ผมมองว่าคอมโบที่ มันเป็นความสามารถ hyper ที่ใช้ร่วมกับ เพื่อนๆในทีมนี่ลุงมองว่ามันค่อนข้างติดดีนะครับผมสำหรับคอมโบขัดขวางการผลิตแร่นะฮะโอ้โหแต่ตอนนี้ลุงโดนแล้วฮะลุงโดนคอมโบขัดขวางการผลิตแร่แล้วนะฮะจังหวะนี้ครับผม ยังไงครับโอ้โหโดนแช่ฮะผมต้องใช้ไอเทมแล้วนะครับผมทีมเขาค่อนข้าง แข็งแกร่งน่าดูเลยนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหครับผม แต่รอบนี้ลุงมองว่าเจ้าคิงก็เก่งนะเจ้าคิง เจ้าเมริโอดัสนะครับผมควรปั้นมาเล่นนะฮะ สำหรับเจ้าลิงคัสลุงไม่ใช้ก็เพราะว่าลุงใช้เจ้าคิงแล้วนะฮะก็เลย ไม่ใช้นะครับผมมีเรนเจอร์ตัวป่วนผมขอใช้เป็น1ตัวก็พอนะฮะ โอเคครับโดนพัดแล้วนะฮะเห็นไหมครับผมดอกไม้ของเจ้าคิงก็ยังติดดีนะครับผม นี่ฮะดูครับโอ้โห เรียบร้อยไปนะฮะโอ้โหเป็นยังไงครับผมเกียร์ หมัดไอศครีมดับเบิลนะลุงเอามาติดที่เจ้าอาริติกินะค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผมไปอีกทีนึงฮะ ปราบโอ้โห เจอสายโกงสายเกียนนะฮะ <laughs> คนนี้คืออยู่ในตำนานก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับผมเขาเคยใช้ โปรแกรมโกงอยู่นะครับผมสำหรับเจ้านี้นะแต่ก็สงสัยจะเลิกไปแล้วนะฮะก็ เป็นสีสันของเกม Ranger นะก็อยู่กันแบบยาวๆนะครับผม โอ้โหครับผมจะไม่ขอใช้ไอเทมแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะสำหรับ น้องโดนัทคนนี้นะฮะโอเค มาครับอลิสติกิ1วิโอเคอลิสติกิ1วิออกมาแล้วฮะปุ๊บเนี่ยตัวเขาเนี่ยเริ่มจะปล่อยไม่ออกแล้วนะฮะเนื่องจากโดนขัดขวางการผลิตแร่ของลุงยุทธนะฮะโอ้โห ก็มาดีครับจังหวะนี้ก็มาดีครับโอ้โหฮะเราจะไม่ใช้ไอเทมกันเลยทีเดียวนะไม่เปลี่ยนทีมด้วยฮะ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับผม โอเคฮะไม่ปล่อยตัวด้วยเอาดิโอ้โหครับนี่เป็นไงล่ะครับโอ้โห ตบเด็กไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็การติดเกียร์ก็ ลองดูทีมรอบข้างของเราแล้วก็ดูทีมของเราให้ดีนะครับผมสำหรับเกียร์7ดาวเนี่ย เลือกสลับ option ที่4ตามสภาพแวดล้อมเลยนะครับผม ลุงจะบอกให้นะครับผมไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับค่าเดียวก็ได้นะครับผมมันสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบนะครับผม โอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channal กันด้วยนะครับผมก็ยังไงนะฮะวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย